สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการหาผลหารนะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนั่นเองค่ะ ประสงค์การเรียนรู้ หาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร มาดูตัวอย่างนะคะ 16 หาร 2 เท่ากับเท่าไหร่ จากความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ เราจะเขียนได้ว่า 2 คูณกับจำนวนใดเท่ากับ 16 เราจะหาผลหารของ 16 หารด้วย 2 นะคะ ว่าเท่ากับจำนวนใด โดยการหาว่า 2 คูณกับจำนวนใดเท่ากับ 16 เราไปดูสูตรคูณแม่ 2 กันเลยค่ะ 2 คูณ 1 ได้ 2 2 คูณ 2 ได้ 4 2 คูณ 3 ได้ 6 2 คูณ 4 ได้ 8 2 คูณ 5 ได้ 10 2 คูณ 6 ได้ 12 2 คูณ 7 ได้ 14 และ 2 คูณ 8 ได้ 16 นะคะ ดังนั้น 16 หาร 2 จึงมีค่าเท่ากับ 8 นั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างที่ 2 ค่ะ 27 หาร 9 เท่ากับเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ หาผลหาร 27 หารด้วย 9 นะคะ ว่าเท่ากับจำนวนใด โดยหาว่า 9 คูณกับจำนวนใดเท่ากับ 27 นั่นเอง เด็กๆคิดว่าเราดูสูตรคูณแม่อะไรคะ เราดูสูตรคูณแม่ 9 นั่นเอง มาค่ะ ปริ้ง ดูนะคะ 9 คูณ 1 ได้ 9 9 คูณ 2 ได้ 18 9 คูณ 3 ได้ 21 เอาละค่ะ เราได้คำตอบแล้วนะคะว่า 9 คูณกับ 3 เท่ากับ 27 นะคะ ดังนั้น 27 หาร 9 จึงมีค่าเท่ากับ 3 นั่นเอง คุณครูฝากงานให้ทำนะคะ ใครที่ไม่ได้เอาหนังสือกลับบ้านก็ทำลงในสมุดได้นะคะ ส่วนใครที่เอาหนังสือกลับบ้านไปด้วย เด็กๆสามารถทำลงในหนังสือได้เลยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลยนะคะ มาดูแบบฝึกนะคะ คุณครูให้ทำทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ เวลาเราดูสูตรคูณเราดูที่ตัวหารนะคะ เด็กสามารถทำในหนังสือนะคะ จะอยู่ในหนังสือหน้า 23 นะคะ หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของป.2 นะคะ ดูในหน้า 23 นะคะ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ